สำหรับเจ้า RYRA ก้อนนี้นะฮะก็เป็นเอฟเฟกต์สัญชาติอเมริกันนะฮะมาจาก TEXAS USA นะครับเป็นงาน handmade ซะด้วยนะครับเอาง่ายๆว่าตัวมันเป็นลักษณะของ Clean Boost แล้วก็ Overdrive พูดตรงๆคือเลียนแบบมาจาก Klon Centaur ที่เลิกผลิตไปแล้วนะมันมีเสียงกลางที่แข็งแรงแบบข้นๆแบบชอบแบบสไตล์แบบ John Mayer อะไรเงี้ย ใช่เลยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่มี character แบบ Klon Centaur นะฮะเข้ามาให้เลือกในตลาดบวกด้วยมีสีให้เลือกสี่สี สมัยนี้การจัดบอร์ดก็เรียกได้ว่าเป็นแฟชั่นไปแล้ว สวัสดีครับหนึ่งวินัยนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบเจ้า RYRA The Klone กันครับ สำหรับเจ้า RYRA ก้อนนี้นะฮะก็เป็นเอฟเฟกต์สัญชาติอเมริกันนะฮะมาจาก TEXAS USA นะครับเป็นงาน handmade ซะด้วยนะครับเอาง่ายๆว่าตัวมันเป็นลักษณะของ Clean Boost แล้วก็ Overdrive พูดตรงๆคือเลียนแบบมาจาก Klon Centaur ที่เลิกผลิตไปแล้วนะที่วันนี้แบบ Klon Centaur ราคาพุ่งกันไปแบบ ผมไม่รู้มันกี่แสนแล้วนะ จนราคามันชักจะเริ่มไม่ใช่เป็นเอฟเฟกต์กีตาร์แล้วสำหรับ RYRA The Klone เนี่ยก็ทำออกมาสี่สีด้วยกัน แปลกดีเหมือนกันนะครับสำหรับ Overdrive ที่เสียงเหมือนกันเนี่ยแต่ทำมาให้เลือกสี่สีให้เลือกซื้อสี่สีนะฮะก็มีสีทองสีเงินนะครับสี silver นะฮะแล้วก็ Seafoam Green นะครับแล้วก็ Black Cherry นะฮะวันนี้ผมก็เลือกตัวที่เป็นสีทองมาเพราะเป็นสีที่ผมชอบสำหรับดีไซน์เจ้าตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าคุณสามารถซื้อเอฟเฟกต์แล้วก็เลือกสีให้ถูกโฉลกกับชะตาชีวิตคุณได้ <laughs> อ่ะพูดไปเรื่อยนะครับ basic ของตัวมันง่ายๆครับมีฟังก์ชันเหมือนที่ Klon Centaur Original มีนะฮะก็คือมี gain มี Treble แล้วก็ Output นะครับตัวนี้สามารถใช้ถ่านเก้าโวลต์ด้านในก็ได้ หรือว่าจะใช้ไฟเก้าโวลต์ภายนอกได้เช่นกันหนึ่ง in หนึ่ง out ง่ายๆนะครับมาตรฐานง่ายๆเลยนะฮะ โอเคเรามาลองกันดีกว่านะครับเริ่มจากเสียง clean ประมาณนี้นะ อันนี้ผมลองใช้มันเป็นแบบ clean boost ก่อนนะครับสังเกตว่าตัว gain เนี่ยปิดเลยนะฮะ ลองดู นี่เราเปิด output น้อยนะครับเดี๋ยวลองลดอีกนิดนึง สังเกตว่ามันจะแทบไม่เปลี่ยนเสียงจริงมันเลยมันคือเสียงมันจะโปร่งมากนะฮะ อ่ะลองฟังเสียงจริงรอบนึง เนี่ยแต่มันดูมีมวลมีแบบ เขาเรียกว่ามีน้ำหนักมากขึ้นนะ ลองดัน treble ขึ้นไปนิดนึง เดี๋ยวลองเล่นกับแก๊กผสมนะครับ อ่ะลองปิดดู ดูจ่อยๆไปเลยนะ อืม อ่ะคราวนี้เราลองเพิ่ม gain ขึ้นไปทีละนิด ได้ยินอะไรไหมสังเกตว่า สมมติจาก gain ที่ปิด พอเราเปิดขึ้นไป มันจะขุ่นลงไปเรื่อยๆเสียงมัน ตัวนี้ก็จะเริ่มขุ่นคงที่เราก็ต้องมาดัน treble ชดเชย เพราะมันจะเริ่มแปลงร่างจาก clean boost เป็น overdrive นะ แบบชอบแบบสไตล์แบบ จอห์นเมเยอร์อะไรเงี้ย ใช่เลยนะครับมันมีเสียงกลางที่แข็งแรงแบบข้นๆ เพิ่มสักหน่อย เอาคราวนี้เราลองแบบ gain เยอะๆกันบ้างนะครับ สังเกตว่าพอมัน gain เยอะ treble มันจะถูกดันจนแผดแล้วก็ต้องมาลด treble เพื่อ balance มัน แต่พอหมุนลด gain ลงมาปั๊บมันก็จะทู่ ก็ต้อง สองตัวนี้คือ key หลักสำคัญของมันเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกับปิกอัพแบบพวก High Gain Humbucker กันดูบ้างครับอ่ะตัวนี้ Pick Up b i r o l e n นะฮะตัว Bridge เป็น แอล ห้าร้อย ตัว Neck เป็น Seymour Duncan ห้าเก้า นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าอันนี้มาลองดู เดี๋ยวขอลอง Clean Boost อีกที เรียกว่าเป็นเป็น high gain overdrive ได้เลย อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาลอง boost กับเสียงแตกกันดูบ้างครับอ่ะผมจะใช้เสียงแตกที่แตกประมาณพวก Plexi นะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราลองดัน output ขึ้นหน่อย อย่างที่เราพูดไปตอนแรกนะครับพอเราลด gain ลงเยอะๆเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงระหว่างตั้งแต่เก้าโมงลงไปเนี่ยเสียงมันจะเริ่ม bright ขึ้นนะฮะมันจะเรียกว่ามันจะเปิด dynamic มากขึ้น อ่ะกับมันตรงนี้ อาจจะคนละอย่าง เดี๋ยวด้านความรู้สึกนะเดี๋ยวด้านความรู้สึกคนเล่นจะรู้สึกมาก จากเสียงเดิม บูสต์เข้าไป เดี๋ยวด้วยเอาพุทที่มันให้มาแบบเหลือเฟือมากนะฮะลองดันเข้าไปอีก นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มี character แบบ Klon Centaur นะฮะเข้ามาให้เลือกในตลาดบวกด้วย มีสีให้เลือกสี่สี สมัยนี้การจัดบอร์ดก็เรียกได้ว่าเป็นแฟชั่นไปแล้วนะฮะก็เป็น option ให้คุณเลือกนะอยากได้เอฟเฟกต์ก้อนสีแบบไหนที่มันจะไป match ในสีของบอร์ดเรานะครับก็สำหรับ RYRA นะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดย iGuitar นะครับสามารถไปทดสอบด้วยตัวคุณเองได้เลยไม่ต้องเชื่อผมเยอะเหมือนเดิมนะครับก็คงประมาณนี้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ